เดี๋ยวก่อนฉันต้องแบบนี้ไว้คุณเดี๋ยวเราเรื่องสิ กำลังนานได้นะเดี๋ยวมันก็ ฮ่าฮ่า ฮ่ามันจอแตกนะ เห็นไหม หนึ่งตรงหนึ่งเลข เลข เลข หนึ่งเลขหนึ่งช่วยเห็นน้อยก็ ถ้ามันใจดิมันก็ถ้ามันอย่างนี้เลยอ่ะ คือเดี๋ยวก็ฮ่าฮ่าพูดอะไรให้น้องวันชิมากสิ
น้องว่านดื้อ
คือเดี๋ยวอย่าทำอะไรให้น้องวันหน่อยสิ ทำอะไรให้น้องวันหน่อย
น้องว่านดื้อ
ทำอะไรให้น้องวันหน่อย
น้องว่านรักคุณแต่ไหม
รัก
รักใครคะ
รักก๋วยเตี๋ยวคนแม่
รักกี่คน
ชาโพด
สามคนเหรอ
ใช่
งั้นคุณแต่จุ๊บน้องว่านหน่อย น้องว่านจุ๊บไปแล้ว อืมรักกันเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องว่านไปเที่ยวกับคุณเตี่ยไหม
เอาค่ะ
ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวเลยนะ ดูดูดู
ว้าว ดูน้องว่าสิ ดูหน้าหนูว่า
สวยเหรอ
ใช่
น้องว่านชอบสักเหรอคะ
ใช่พอแล้ว